ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกระชัยลำเพลิน Official นะครับสี่โมงครึ่งครับพี่น้องแดดลมลมตกวัดสองคอน วัดสองคอนนะครับ อำเภอสูงเนินนะครับ โอ้คือปังแท้เอาสิ เจริญ จอดผิดกันเลยเฮ้า สวยๆไปเลย โอ้แดดครับพี่น้องแดดจนถ่ายคลิปบ่ได้เลย นะครับช่วงนี้แดดร้อนมาก เอาอดสาเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ แดดล่มล่มตก ฟัง ถ้าไม่พอมาแลกกับพ่อได้นะ
ได้เนี่ยเนี่ย
อ้าววันนี้มีอาหารตามสั่งไหม สอดแจ้งนะวันนี้นะต้องมีอาหารตามสั่งนะ ออเดอร์ให้หน่อยสักกล่องสองกล่องนะ สวัสดีจ้า ไม่ถ่ายคลิปแล้ววันนี้ ร้อนมากเนี่ยเพิ่งถ่ายได้คลิปที่สามนี่
มีการใช้หนูสามเดือนล่ะ
บ่
เมียนบ่มีเวลาแหมมันเมื่อยได้เต้นกับเมื่อย
เออเอา สู้สู้สู้ กำลังใจ สู้ต่อไป ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮอดไปได้ก็นอนได้นะหาแดกดากเอ้ย ขอใส่ขอเฮ็ดเสือสีนี่แหละตัวหนังสือสีเหลืองงามบ่
งามแล้ว
เออพันตัวสั่งไปแล้ว ทำแจกอย่างเดียว
โต้หน่อยเด้อ
อ้าวให้ไปแล้วนะระดับ ระดับคุณต้องสองสามตัวพอแล้วเนาะ
โอ้
โอ้ยอยากกินอยากกินตำมังงิ้วไหม
แต่มันอยู่เส้นมดแดงเนาะ
เออคืออยากตำมังงิ้วไหม ใส่มดแดงใส่มะขามไหม
หน้าแรงยังสิเหรอกินแซ่บคัก
โอ้ย พอได้มีขายเนี่ยไปซื้อมาเนี่ยอัพอ้ายสวัสดีครับ ครับรถบัสบ่ครับนี่ อ้ายครับรถบัสบ่
กินข้าวเด้อค่ะเด้อ พยาบาลเนี่ยน่ะ
อุ้ย สวัสดีครับพี่ตันครับ เพลงเราติดหนึ่งมาแรงแล้ว
เนี่ยเนี่ย
อุ้งอิงบอกเพลงพอติดหนึ่งมาแรงพอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โค้กนะครับผมศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ
คันบ่อยากอันนั้น
อันนี้อันนี้ยักษ์เหรอ
แม่ครับผม
ไม่ใช่ยักษ์เหรอ
พี่น็อตพี่น็อต
ฮะ
บ้าม
พี่น็อต
จัดมินบ่
ถึง
พี่น็อต
นั่นพี่น็อต
นี่พี่น็อต
บ่มันหนาบ้าม
พี่น็อตบ่ น็อตอะไร
น็อตบอดี้สแลม
เรียกว่าน็อตแต๊ด น้องน็อตแต๊ด
น้องชื่อบ้าม
แต่ก่อนเขาเป็นผู้หญิงครับตอนนี้เขาเป็นผู้ชาย
น้องก็กลับใจ
ครับบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับผม กำลังอนอัวกันครับช่วงนี้ครับ โอ้ยจะได้นวดเนาะถ่ายคลิปหลายพี่น้องเอ้ย
ไอ้สองคลิปหนึ่งมื้อนี้ได้นวดกันแล้ว
จะได้นวดหัว อ้าว พี่อาสวัสดีครับพี่อา ร้อนไหมโอ้มีโซลาร์เซลล์พร้อมน่ะ สุดยอดเลยอ้าวน้องหลอด
โอ้ว่าไงครับพี่การ
น้องหลอดอุ้ยใส่พระฉันทำไมไม่ใส่โบสถ์มาเลยน้องหลอด
จริงๆแล้วก็อยากได้บทมาด้วยแหละครับ
ป้าใส่โซ่เนี่ย
ครับ
สุดยอดเลย
ถ้าแทงโดนพันเรียบร้อยไม่ได้กินผม
เออเพราะว่าแทงไม่เข้า
ครับ
พระหนาเหลือเกิน โอ้แดดเพิ่งได้ถ่ายคลิป แดดลมล่มตกพี่น้อง จตุคามรุ่นแรก ปล่อยไฟ
หาเสือ หาผู้สาวองค์ละห้าร้อยองค์ละพันผมบ่เคย
แต่ก่อนน่ะนะเนาะองค์ละล้านก็ซื้อ
องค์ละห้าร้อยองค์ละพันผมบ่เคยบูชาพระจักเทียตอนนั้นน่ะ มันเอาขี้ดินมาปั้นในกันน่ะ องค์ละห้าร้อยองค์ละพัน
เออ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงๆครับ วันนี้คาดว่า คนจะเยอะนะครับเพราะว่ามาปีที่แล้วคนเยอะมากนะครับ มาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องมื้อแลงบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับตอนบัตรการกุศลนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับค่ำคืนนี้ ราคาตั๋วหนึ่งร้อยบาท เอฟ ซี สาวน้อยบ่ควรพลาดครับมื้อแลงครับ อยู่เขตนครราชสีมานะครับใกล้ๆในเมืองนะครับ ทีมงานเรากำลังขมักเขม้นอยู่ครับเพราะว่าช่วงบ่ายนี้แดดร้อนแดดจนจะ เป็นลมเลยครับ วอมาไหมวันนี้วอ วอมาไหม มาพี่วอคนเดียวเหรอ พี่วอมาคนเดียวเหรอ อ๋อ โอ้ย
เอาลงมาเก็บเอง
ใช่เหรอ
เรามาฝากมันต้องฝากเอง
อ่า
อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งนี้
จัดการมันเลย จัดเกยมันลานจัดการมันเลย เอา สวัสดีจ้าวันนี้ได้กี่คลิป
สามคลิปแล้วเดี๋ยวจะได้อีกคำๆนี้เรื่อยๆ
โอ้แจ๋ว เออ่ เออ
วันนี้พร้อมแล้ว ทำงานก่อน
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบรรยากาศยามค่ำๆครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ